ป้าพ่อลา วันนี้พ่อลาจะพากันไปเมืองบางกอกที่เขาบอกว่าเมืองฟ้าอมอ แต่เอ๊ะบางกอกแล้วไปทางไหนแล้วไปยังไงคุณลาคุณลาคุณลา เอ๊ะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วบางกอก
โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนาผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา ป้าอ่อนแกบอกเข้ามาบางกอกต้องมองซ้ายขวา ระวังเหยียบอ่างกะปิเดี๋ยวคนมาก่อเขาจะตำหนิว่าเรานี่สิไปนะ โอ้ยป้าอ่อนโกหกฉันเดินเหงื่อตกเฝ้ามองซ้ายขวา ไม่เจอเลยอ่างกะปิหรือคนมากอกไม่มีสติจะกินกะปินับหน้า โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนาผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายก็ช่างไม่อายใจกล้า คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่าโอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายสองหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนาผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายก็ช่างไม่ให้ใจกล้า คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่าโอ้โหนี่หรือบางกอกคิดกับบ้านนอกตั้งหลายก็คลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนาผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
พวกเราวงดนตรีน้องใหม่เชียงใหม่ลูกทุ่งไทย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่าน และทุกองค์กรที่คอยสนับสนุนพวกเรา จนทำให้พวกเรามีวันนี้ และขอกล่าวลาจากหัวใจด้วยคำว่า ขอบคุณค่ะ
วู้
สุดยอด
ขอเสียงตบมือให้กับโรงเรียนสันกำแพงด้วยเย้
โอ้โห
สันกำแพงเชิญด้านหน้านิดนึงครับโอ้โห
เชิญเลยนะคะ
แหมตอนนี้ต้องบอกว่าเวทีเราดูเล็กไปถนัดเลยนะฮะ
สาวเหนือสาวเหนือ
สาวเหนือสาวเหนือเชิญนะขยับขึ้นมาหน่อยขยับขึ้นมาหน่อย
ขยับไปด้านหน้าเลยค่ะ
โชว์ความสวยกันสักนิดนึง
โอ้โหวันนี้
นะฮะผมได้เพื่อนผมแล้วอยู่ฝั่งนี้แหละ
อะไรจ๊ะ
นี่ผมได้เพื่อนผมแล้ว
อ๋อ
เหนื่อยไหมฮะ
ไม่เหนื่อยครับ
สู้ไม่สู้
สู้ครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากอ่ะ
น่ารัก
ถึงเวลาของการคอมเมนต์กันอีกแล้วครับเริ่มต้นจากท่านแรกเลยครับอาจารย์แดนเชิญครับ
ครับขอบคุณมากสวัสดีครับสันกำแพงเชียงใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
เขาบอกคนเหนือสวยนี่ไม่ผิดเลยนะสวยจริงๆนะฮะ เรามาดูเรื่องเพลงพระเทพทรงบุญนะครับ เพลงนี้คุณคัทริยามรศรีเป็นผู้ขับร้องต้นฉบับแล้วก็ครูลพบุรีรัตน์ท่านศิลปินแห่งชาติท่านเป็นผู้ประพันธ์คนที่ร้องเพลงเพลงนี้มีแก้วเสียงดีนะครับแต่เพียงแต่ว่าเวลาเปล่งเสียงออกยังไม่ค่อยเข้าใจวิธีการร้องบ้างเล็กน้อย ฝึกอีกนิดเดียวจะเก่งมากนะหนูเป็นคนที่มีต้นทุนเสียงดีนะครับพอมาถึงโอละหนอเชียงใหม่นะ ก็ขอบคุณเลยให้เราได้เห็นบรรยากาศของพี่น้องทางเหนือเหนือเห็นบรรยากาศของพี่น้องชาวภูเขา นะครับพวกนกแลอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้ดูแล้วมีความสุขดีเพราะว่าต้องยอมรับว่าเพลงนี้เราไม่ค่อยคุ้นนะโอละน้อยเชียงใหม่แต่เราได้เห็นภาพนะครับพอมาถึงโอ้โหบางกอกนี่เป็นเพลงของ คำร้องทำนองของอาจารย์ชลธีธารทองถ้าต้นฉบับก็คุณบุษบาอธิษฐานเป็นผู้ขับร้องไว้นะครับ ก็ทำหน้าที่ได้ดีแต่เพียงแต่ว่าโอ้โหบางกอกหนูเป็นคนคือเสียงน่ะดีอยู่แล้วแต่วิธีการร้องบางครั้งหนูหายใจมันไม่ค่อยถูกช่วงเขาเรียกว่าไม่ถูกวรรคของเพลงบางคำก็หายใจซะยาวจะบางอันก็สั้นนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะฝึกอีกนิดเดียวนะลูกนะแต่จริงๆแล้ว วงนี้มีอนาคตนะฮะ ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์แดนครับ
ขอบคุณค่ะท่านต่อไปนะคะอาจารย์นฤพลพานทองค่ะ
แอบเห็นนะครับน้องตีมีเป็นเครื่องเป่ามีการเปลี่ยนชุดด้วยเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็น่ารักดีนะครับดูสีสันดีอ่ะดูมีอะไรให้มากช่วยแดนเซอร์เข้าไปด้วยแล้วส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะเครื่องเป่าก็ให้สำเนียงที่นุ่มนวลเหมือนผู้หญิงเป่าจริงๆนะครับเพียงแต่ว่าผมว่าน่าจะ voicing ให้เพราะกว่านี้อีกหน่อยมันจะได้ไม่ดูเป็นเสียงเดียวกันทั้งหมดเครื่องมือครบนะครับแต่ว่าเพียงว่าโน้ตเราอาจจะไม่ได้ voice มามากนักแล้วก็เพลงเร็วโอ้โหบางกอกนะครับก็สนุกดีเพลงนี้ผมเป็นคนเรียบเรียงไว้เองก็เล่นบรรเลงกันได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงรอยต่อบางช่วงผมว่าจะมีสะดุดเล็กน้อยถ้าซ้อมมากกว่านี้อีกหน่อยคงจะเนียบมากเลยนะครับอย่างอื่นดีหมดครับขอให้ประสบความสำเร็จครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับท่านต่อมาครับคุณครูวุฒิครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีน้องๆโรงเรียนสันกำแพงนะครับ ก็เพลงแรกนะครับ ขอชมว่าชุดสีม่วงเข้ากับองค์พระเทพเลยนะครับ ก็คือสีม่วงเข้ากับบรรยากาศของเพลงนะครับ ส่วนมาเพลงที่สองเนี้ยได้เห็นความเป็นเอกลักษณ์ของเชียงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นชุดเหนือ หรือว่าจะเป็นการตีกลองสะบัดชัยเป็นอะไรทุกอย่างเนี่ย ขอชมนะครับได้ดูดี ขอตินิดเดียวคือชุดสุดท้าย ช่วงแรกเต้นโอเคนะครับ แต่ตอนหลังเนี่ยรู้สึกล้าไปนิดนึง เริ่มล้าและเริ่มแบบเหนื่อยเริ่มไม่ค่อยมีแรง แล้วก็ blocking นะครับ ถ้าเปลี่ยนมาก เปลี่ยนเยอะก็จะทำให้ blocking เสีย ฉะนั้นขอตินิดเดียวครับ แค่เพลงสุดท้ายแค่นั้นครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครูวุฒิครับ
ขอบพระคุณค่ะ สุดท้ายนะคะอาจารย์ถลาค่ะ
ครับวงสันกำแพงเป็นความภูมิใจของผมโดยส่วนตัวก็คือเป็นคนเหนือเหมือนกันนะครับ ใครเป็นคนเหนือถึงหมดเลยยกมือขึ้นครับเนาะ นะฮะ ก็สำหรับเพลงพระเทพทรงบุญก็นิดๆหน่อยๆคือเวลาลงต่ำเนี่ยเสียงต่ำจะไม่ค่อยถึงนะฮะ แล้วมาถึงเพลงโอ้ละหนอเชียงใหม่เนี่ย ภูมิใจมากเลยทีเดียวดูปั๊บสบายหูสบายตาเหมือนกับไปเดินอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เลยนะเข้าใจขอชมมาอันนี้ขอชม และเพลงโอ้โหบางกอกเนี่ยก็เหมือนอย่างที่อาจารย์แดนบอกครับการร้องหนูร้องเสียงดีดนตรีเล่นดีแต่การจัดระเบียบในการเปล่งเสียงออกมาเนี่ยบางที มันไม่ลงตัวมันจะ ล่นเข้ามาบ้างมันจะเกินบ้างนอกนั้นดีหมดครับโชคดีนะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ถลาด้วยนะครับผมแล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับน้องๆจากโรงเรียนสันกำแพงด้ว
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะโอ้โหน่ารัก
ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับให้น้องๆไปพักก่อนเนาะเชิญเลยครับแหมมีแพนด้า
เชิญเลยค่ะมีหมีแพนด้าด้วยนะคะ
ชอบมากเลยขอได้ไหมอ่ะ ได้ป่ะน้องบอกไม่ให้ค่ะไม่ให้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
โอ้โห
อ่ะ ย้ำกันอีกครั้งนึงดีกว่าในส่วนของเรียนสันกำแพงถ้าเกิดใครอยากจะโหวตให้โหวตไปที่หมายเลขอะไรครับเบล
ใช่แล้วนะคะให้กดไปเลยนะคะที่ดอกจัน496899นะคะแล้วกดโทรออกค่ะจากนั้นนะคะให้รอฟังเสียงตอบรับนะคะแล้วตามด้วยรหัส13นั่นเองค่ะ
13ครับเอาละครับตอนนี้ผมจะไม่อัปเดตคะแนนอะไรแต่อย่างใดแล้วนะครับเพราะว่าเราจะปิดโหวตกันตอน 3 ทุ่มครึ่งครับ
ใช่แล้ว
ตอนนี้ใครมีเวลาโหวตกันเข้ามาครับรวมไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับทุกๆหมายเลขทุกๆกำลังใจมีผลต่อน้องๆใครจะเป็นแชมป์ในวันนี้กับเงินรางวัลมูลค่า 200,000 บาทครับ
ต้องรอลุ้นกันดีกว่านะคะ
ถูกต้องครับ
เอาละค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเรามาขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรากันสักหน่อยนะคะ
ครับ
เริ่มจากนะคะ M150 ค่ะไวตามิลนะคะน้ำดื่มพรินค่ะสแน็คแจ็คเครื่องดื่มแซซี่นะคะแล้วก็เครื่องดื่มฟูมูลนั่นเองค่ะ
ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วและที่ขาดไม่ได้นะคะสถานที่แห่งนี้นะคะนั่นก็คือศูนย์การค้า Privacy Plaza นะคะตลาดใหม่ไทยธานีนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วขอเสียงตบมือให้กับผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยขอให้มีปีต่อๆไปนะฮะเป็นผู้ใหญ่ใจดีของเราแบบนี้ตลอดไปรวมไปถึงเป็นกำลังใจให้กับน้องๆวงดนตรีลูกทุ่งมัธยมด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ ใช่แล้วเอาล่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าจะน้องๆแต่ละวงเนี่ยนะคะจะแสดงโชว์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่ากิจกรรมดีๆของเรานะคะยังรอคุณผู้ชมอีกเพียบเลย
อ่ะ ครับ เรายังมีคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตอีกหลายๆท่านเลยใช่ไหม
ใช่แล้วนะคะ
รอเราอยู่ยังไงอยู่กันก่อนได้ไม่ได้ ไหวไม่ไหว ยังไหวนะฮะแต่ในช่วงนี้ต้องขอบคุณคณะกรรมการของเราทั้ง4ท่านด้วยนะครับขอเสียงตบมือให้กับคณะกรรมการด้วยนะครับ
ไหวนะคะ ทั้งสี่ท่านนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบพระคุณทั้ง4ท่านเลยนะครับที่มาช่วยคอมเมนต์ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆและข้อมูลดีๆกับน้องๆทุกวงเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะเอาล่ะแต่เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาพบกับศิลปินที่ต้องบอกว่าโอ้โหลูกคอของเขาเนี่ยนะคะ
ครับ
ทำอะไรอ่ะ
ผมพยายามไงเพื่อผมร้องไม่ได้นะครับอ้าวนี่ก็คือศิลปินคนนี้เลยครับพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยครับแต่ว่าตอนนี้ไปพักกันสักครู่ระหว่างพักอย่าลืมโหวตกันเข้ามาเยอะๆทั้ง5ทีมสักครู่เดียว